แจกวาร์ป แพมมี่ สุธิดา ผีใบข้าวจากภาพยนตร์ สัปเหร่อ ขึ้นแท่นนางเอก300 ล้าน แพมมี่ สุธิดา ผีสาวใบข้าวในเรื่อง สัปเหร่อ ภาพยนตร์ไทยบ้านที่บอกเล่าความเชื่อแถบอีสาน ขึ้นแท่นนางเอกร้อยล้านหน้าใหม่หลังหนังทำรายได้ทะลุ300 ล้าน คิดติดลมบนเป็นที่เรียบร้อยสำหรับภาพยนตร์ไทยบ้านของผู้กำกับสุดเซอร์ ต้องเตทิติ ที่ได้สร้างหนังความสัมพันธ์สะท้อนความเชื่อและวัฒนธรรมชาวอีสานจนผู้ชมแห่ไปดูกันล้นโรง ที่สำคัญนักแสดงในเรื่องเกือบทุกคนไม่ใช่คนดังหรือเป็นบุคคลมีชื่อเสียง แต่สามารถพาให้หนังฮิตไปทั่วประเทศได้ โดยใบข้าว รับบทโดยแพมมี่ สุธิดาบัวติกนักแสดงหน้าใหม่ที่หลายคนกำลังจับตา แม้เธอจะเล่นเป็นผีแต่ความสวยดันพุ่งทะลุเมคอัพออกมาเลย ใบข้าว ตัวละครที่เสียชีวิตไปแล้วกลายเป็นผีใบข้าววิญญาณที่วนเวียนไม่ไปไหน ด้วยการฝีมือการแสดงอันเข้าถึงบทบาทของสาวแพมมี่ที่พาคนดูอินตามกันทั้งเรื่อง ซึ่งไม่น่าแปลกเพราะก่อนหน้านี้เธอเคยฝากผลงานไว้ในไทยบ้านเดอะซีรีส์ 2.1 และ 2.2 มาก่อนแล้ว สำหรับประวัติของสาวคนนี้เธอมีชื่อจริงว่าสุธิดาบัวติก ชื่อเล่นแพมมี่เกิดวันที่ 9 มิถุนายน 2538 จบการศึกษาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีสันตพลจังหวัดอุดรธานีสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ขณะนี้กำลังศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี นอกจากบทบาทการแสดงเป็นผีใบข้าว แพมมี่ยังสามารถร้องเพลง cover และเป็นถึงผู้จัดการส่วนตัวของนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง การทศนะ สำหรับใครที่อยากติดตามหรือรู้จักสาวมากความสามารถคนนี้เพิ่มเติม กดติดตามได้ที่ IG TikTok